สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ NISSAN NV หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดา มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ สภาพหนึ่งในร้อยแน่นอน ใช้งานแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รถใช้งานได้เลยครับ คุณพ่อคุณแม่สายค้าขายใช้งานได้ครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สีเพิ่งทำมาไม่นาน เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างแน่นๆครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ นี่นะครับ มีริ้วรอยนะครับ แจ้งชัดเจนเน้นใช้งานสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ภายในด้านกระบะท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังคามาพร้อมนะครับ ใส่ของทุกของค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกพอได้ครับ ราคาหลักหมื่นเพียงเท่านั้นกับสภาพสวยๆมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันภายนอกมีริ้วรอยนะครับ แต่ภายในก็เน้นใช้งานใช้ได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ถ้าชอนชอบท่านใช่นะครับ รีบโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้พุทธมณฑลสายสอง ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยเน้นใช้งานเกียร์ธรรมดาเป็นกระจกมือหมุนนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยมากครับ เป็นมือเดียวใช้น้อยครับ นี่นะครับ ไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถโดยรวมใช้งานได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เน้นเอาไปใช้งานค้าขายเดินทางสุดคุ้มครับ กันแดดกันฝนก็เดินทางได้ใกล้ไกลไปได้หมดครับ เอ็น วี นะครับ ก็ใช้อะไหล่ของนิสสันทั่วไปก็มีอะไหล่แน่นอนนะครับ ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในส่วนของ เอ็น วี ขับก็ได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook มีครับ มีกลุ่มขับอยู่นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ เบาะผ้าเดิมนั่งนุ่มๆนะครับ นำมาฝากนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบครับ สวยพร้อมใช้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้าง การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ ราคาหลักหมื่นแต่เช็คมาทุกระบบนะครับ ถ้าตอบโจทย์และตรงกับความต้องการของสมาชิกนะครับ คันนี้จะน่าสนใจสุดๆนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงเกียร์ธรรมดา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้ต่อรองกันครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สีนี่โดยรวมก็คือสวยนะครับ มีริ้วรอยด้านหน้านั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง ซื้อไปก็แค่เติมแล้วมันก็ขับได้แล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับคันนี้ ลองชมดูได้ครับ นี่เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพนี้ราคานี้นะครับ ถ้าตอบโจทย์นะครับ ก็ซื้อได้เลยครับ เช็คมาให้แล้วครับ แจ้งจากช่อง YouTube ก็ได้ส่วนลดด้วยครับ หรือท่านไม่อยากเดินทาง แจ้งจากช่อง YouTube เราก็จัดส่งให้กับท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาและเป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วไมล์ก็แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับเบาะผ้าเดิมนั่งนุ่มๆครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายรับส่งน้องๆหนูๆไปโรงเรียนก็สุดจะคุ้มเอาไปค้าขายก็ยิ่งคุ้มครับเอาไปสร้างเงินสร้างงานต่อยอดนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยครับจะฝนตกแดดออกก็เดินทางได้ตลอดนะครับลองชมดูนะครับมีรูปเยอะนะครับดูรูปต่อได้เลยครับอย่าลืมนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงฝากไว้เลยครับคันนี้น่าใช้มากๆครับ